กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับค่ะพี่น้องหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับกลับมาแล้วนะคะ พี่น้องหลังจากไปทั่วภูเก็ตมาค่ะ พี่น้องไปเที่ยวไปทำธุระมานะคะ พี่น้องคะค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวมาแบบเร่งด่วนจวดจัดพี่น้องเอ้ยเพิ่งจะมาจากกฐินพี่น้องไปเฮ็ดบุญให้พี่ให้น้องเฮา <laughs> นะคะสำหรับสายบุญเนาะค่ะ ดีใจกับทุกท่านนะคะ ที่ถือหวยลาวแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะแล้วก็สายบุญทุกท่านนะคะยอดกฐินเดี๋ยวซ้อเขียวจะแจ้งยอดสู่ฟังเนาะพี่น้อง อัน ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้มาบอกฮานอยสกอนฟาวอยู่นะคะคลิปใดก็จะเห็นแต่บุญแม่นว่าช่วงนี้เห็นว่าพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของกฐินนะคะ ทุกคนก็มีสายงานมีอาชีพ มีบุญของไผของมันเนาะพี่น้องเฮ็ดแต่ละหม่องก็ต่างกันออกไปนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุเด้อไปกับพี่น้องสุขุสุคนนะคะสำหรับสายบุญเนาะค่ะซ้อเขียวมาพบปะกับพี่น้องมื้อนี้ เป็นผมยุ่งๆอยู่พี่น้อง <laughs> ลูกชายดึงผมนะคะขออภัยนะคะฝ่าวแห้งนะคะพี่น้องเวลายังบ่หลายนะคะ ตอนนี้จักโมงละบุ <laughs> เสียงแหบเสียงแหงเบิดพี่น้อง แห่กฐินเนาะ พอง งานกฐินอยู่บ้านซ้อเขียวอีกแม่นบ่ แล้วก็ อันออกพรรษาเฮ็ดปราสาทเนาะแล้วก็มากฐิน ต่อมื้อเลยเด้พี่น้อง17กลางวันเฮ็ดปราสาท นะคะตอนแลง17เฮ็ดกฐินเอางานกฐินนะคะบ้านซ้อเขียว18ถวายบัดนี้19ไปต่อที่อันบ้านดงไร่บัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่อยากพากบุญเฮา <laughs> นะคะต่างคนต่างมีบุญค่ะพี่น้องเอาบุญแข่งกันเฮาพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องสุขุสุคนที่ร่วมอนุโมทนาสาธุมากกับซ้อเขียวนะคะร่วมทำบุญกฐินนำกันเนาะ เพิ่นคาดเป้าไว้50,000นะคะ ในต้นเงินทั้งเบิดเลยนะคะพี่น้องโอ้ย14ต้นพี่น้องเป็นตะมันคือหยังนี่ตัวนะคะ วัดน้อยๆบ้านน้อยๆหลังร้อย ร้อยน้อยๆหลังคาเรือนพี่น้องบ่หลายดินะคะแต่ว่าสายบุญเพิ่นใหญ่เพิ่นยาวค่ะมาแต่ไกลเนาะหลายทางค่ะพี่น้อง ได้80,000กว่าบาทพี่น้องรวมแล้วนะคะ14ต้นนะคะพี่น้อง ต้นของซ้อเขียวกะได้อยู่7,000กว่าบาทนะคะพี่น้องได้7,000กว่านะคะ 7,000 590 บาทค่ะพี่น้อง เป๊ะเลยนะคะพี่น้อง ลงโตเลยนะพี่น้อง ทั้งเบิดเลยนะคะพี่น้อง แต่ว่ารวมยอดทั้งหมดเลยมันได้ 80,000 กว่าบาทละพี่น้องนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุค่ะกับพี่น้องเฮาเนาะ บรรยากาศก็เห็นในหลายๆ คลิปแล้วนะคะ ว่าซ้อเขียวพาไปทำบุญอีหลีนะคะพี่น้อง สายบุญซ้อเขียวกะบ่ได้หลายเนาะพี่น้อง เพิ่นมาก็ถือว่าเป็นจั่งบุญแล้วนะคะ มาแล้วมาหน่อยก็ดีกว่าบ่มาเนาะพี่น้อง บุญเฮาได้เฮ็ดร่วมสร้างกะขอให้สมพงษ์หนุนจุนเจือกันไป หนุนค้ำจุนให้สุผู้สุคน มีความสุขความเจริญเนาะ ทำการใดก็ให้สำเร็จ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความดังใจปรารถนาพี่น้อง นับเงินแสนจับเงินล้านกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ ตั้งแต่นี้ต่อไปขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ เงินไหลกองทองไหลมา สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าสุผู้สุคนค่ะพี่น้องคะ สาธุ <laughs> บุญกฐินนานทีปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอานะคะ บ่แม่นว่าสิเอาไปง่ายๆ เด้ ต้นเงินนี่พี่น้อง เอิ้นสายบุญมาเด้พี่น้อง ถ้ามีแต่เจ้าของเฮ็ดมันก็ได้บ่หลาย ก็ต้องหวังพึ่งพี่พึ่งน้องเฮานำเนาะค่ะ เพื่อที่จะเป็นส่วนร่วมด้วยกันนะคะพี่น้อง สำหรับอันตัวเลขหวยลาวเซียนสายลับซ้อเขียวลงไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ฝากไว้นะคะ สำหรับหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวอาจารย์เซียนสายลับนะคะ หวยลาวก็ลงช่องไปแล้วนะคะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้พิจารณากันนะคะ ในงวด 21 ตุลาคม 67 นะคะ ยังอีกหลายเซียนค่ะ พี่น้องยังบ่ทันได้มาเนาะ เลขสูตรชุดนี้รวยนะคะ เมื่อกี้นี่แตกปังๆ เลยนะคะ แตก 41 ตรงๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับเลขสูตรชุดนี้รวยนะคะ เว้ากับเสียงบ่อยากออก พี่น้องก็ต้องเว้าซ้ำแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าหลอดเสียงทำงานหนัก <laughs> นะคะ ก็ธรรมดาเนาะ ไปทางไหนก็ต้องใช้เสียง ต้องเว้าต้องจานะคะ สร้างความสนุกสุขสนานให้กับชาวบ้านนะคะ เฮาเป็นตัวแทนของเพิ่น เฮาก็ต้องสร้างสีสันนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้งานคืองานค่ะพี่น้อง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้นำนะคะ หวยลาวเซียนอุดร เซียนกุดจับ เซียนผู้ใหญ่ใจดีมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แตกอยู่ เซียนกุดจับว่าหั่นก็แตกนะคะพี่น้อง หวยลาวเนาะค่ะ เซียนผู้ใหญ่ใจดี เซียนอุดรนะคะพี่น้อง แตกบ่มีไผแพ้ไผก็แล้วกันล่ะพี่น้อง สามสำนักนี่นะคะ โอ้ย ซ้อเขียวละเบิ่งอยู่ ป๊าด พี่น้อง กระรอกขาว ตัวบักใหญ่หนึ่ง ซ้อละว่าแม่นหยัง มากินบักเฟืองบ้านซ้อเขียวซุมื้อพี่น้อง แล้วก็บักพร้าว อิหยังก็ซ่างที่เป็นหน่วยมันกินเบิดพี่น้อง พอปานเลี้ยงไว้นะคะ มาซุมื้อเลย มีตัวเดียว แต่ว่าตัวส่ำแขนละพี่น้อง กระรอกขาว ค่ะ พี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นมื้อของวันที่ 20 ตุลาคม 67 นะคะ มาเบิ่งหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับนะคะพี่น้อง แต่ก่อนอื่นเฮาสิไปเบิ่ง เฮากะมาเบิ่งฤกษ์งามยามดีกันซะก่อนเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางก็ได้เนาะพี่น้อง วังซ้อเขียวกะเร่งรีบเว้าอยู่พี่น้อง ถึงสิเว้าช้าเนี่ยขออภัยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เสียงบ่มีพี่น้อง เว้าหาวบ่ค่อยได้ <laughs> นะคะ 20 ตุลาคม 67 ค่ะ ไม่มีฤกษ์งามยามดีอะไรนะคะพี่น้อง แต่ว่ามีเลขมงคลให้อยู่นะคะ มีเลข 9 มีเลข 4 มีเลข 8 มีเลข 7 นะคะ เลขที่ไม่เป็นมงคลคือเลข 6 ค่ะพี่น้อง สีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีส้ม สีเขียว สีแดง สีน้ำตาลนะคะ สีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำเงินค่ะพี่น้อง ส่วนสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีขาว เลือกซ้ายเลือกขวา วันนี้ให้เลือกขวาค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ เลือกบนเลือกล่าง วันนี้ให้เลือกบนค่ะพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากไว้นะคะ สำหรับสิ่งดีๆที่มีให้เนาะค่ะ ไปตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่รอช้าเนาะ งวดวันที่ 20 ตุลาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ ก็มาตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับ 20 ตุลาคม 67 นะคะ อาจารย์จับคู่เด่นให้ 90 93 17 14 92 95 16 91 18 และ 15 ค่ะพี่น้อง เอาลองพิจารณาค่ะพี่น้อง ไปกลับบนล่างพิเศษปกติ VIP นะคะ อาจารย์จับคู่เด่นให้ 90 92 91 93 95 18 17 16 15 และ 14 ค่ะพี่น้อง อ่ะ ทวนอีกรอบนึงนะคะพี่น้อง อาจารย์จัดให้นะคะ หวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับนะคะพี่น้อง 20 ตุลาคม 67 ค่ะ อาจารย์จับคู่เด่นให้ 90 92 91 93 95 18 17 16 15 และ 14 ค่ะพี่น้อง ไปกลับบนล่างพิเศษปกติ VIP นะคะ ที่อาจารย์เน้นนะคะ โดนๆมาเทื่อพี่น้อง ลอยๆจอบๆมาจั่งซี้นี่ โอ้ แตกปังๆเลยนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ ก็เป็นการเว้าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้มื้อนี้โชคดีและปังๆ กันทุกคนนะคะ ขอให้รวยกันทั่วหน้า หลังจากพบปะกับบุญกฐินกันทุกที่ทุกเขตทุกจังหวัดประเทศไทยนะคะพี่น้อง หาโชคดีมีชัย ขอให้บุญกุศลหนุนนำ ร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ